ตื่นเร็ว
ตื่นเร็ว
ไปอบรม
ไปอบรม
อบรมเหรอ
การฝึกอบรมผู้ช่วยด้านการใช้ชีวิตอาวุโส
และด้วยเหตุผลที่น่าสนใจ คุณเซ็นสัญญากับคุณฉือเป็นผู้ช่วยด้านการใช้ชีวิต เพื่อให้คุณปรับตัวกับบทบาทใหม่ คุณฉือได้จัดโปรแกรมการฝึกให้กับคุณด้วยค่ะ
ไม่ต้องหรอก ทำก็ได้ นี่อะไรเนี่ย
นิสัยของคุณฉือในชีวิตประจำวันและเรื่องงานค่ะ คุณต้องจำมันให้ได้
ทั้งหมดเลยเหรอ
ฮึ งั้นเราก็เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ในฐานะผู้ช่วยด้านการใช้ชีวิต คุณต้องสวมเครื่องแต่งกายง่ายๆ แล้วก็ดูสบาย เคลื่อนไหวสะดวกแต่ไม่สบายเกินไป แล้วก็ดูมีระดับแต่ไม่เวอร์จนเกินไป
อืม ก็อืม
ทุกวันของคุณฉือมีตารางงานที่เข้มงวดมากๆ ห้ามเสียเวลาแม้แต่วิเดียว ดังนั้นในฐานะผู้ช่วยด้านการใช้ชีวิตต้องร่วมมือกับเธอเพื่อประหยัดเวลาให้มาก ฉันจะรับผิดชอบเรื่องงานเธอ ปกติคุณฉือจะไม่ทานอาหารเช้า ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเตรียม แต่คุณต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ทุกเช้าค่ะ มีรายละเอียดเอาไว้ให้ในแฟ้มแล้วค่ะ อืม คุณฉือดื่มกาแฟหนึ่งแก้วก่อนออกจากบ้าน น้ำต้อง แปดสิบห้า องศา และเหลือ ห้าสิบห้า องศาก่อนเสิร์ฟ ตั้งเครื่องชงกาแฟก่อน เจ็ดโมงเช้าทุกวัน คุณช้าไป สิบห้า นาที นอกเสียจากจะมีกรณีพิเศษเข้ามา คุณฉือจะอยู่ในสภาวะตึงเครียดเสมอ เธอต้องทำตามตารางอย่างเคร่งครัด โดยห้ามสายเด็ดขาด ผู้ช่วยด้านการใช้ชีวิตมีหน้าที่ดูแล ดังนั้นจะต้องรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับนิสัยและงานอดิเรก คุณฉือดื่มน้ำเย็น ไม่ดื่มน้ำร้อน ต้องแช่น้ำที่ สาม องศา ชอบทานผัก ไม่ทานข้าว ไม่ทานขนม ไม่ทานเช้า สีโปรดของเธอก็คือสีเหลืองอ่อน ชอบน้อยที่สุดคือสีเขียวเรืองแสง น้ำสำหรับอาบคือ สามสิบแปด องศา นำไว้ที่กำหนดไปทานอาหาร เสื้อผ้าแบรนด์ต่างกันต้องส่งร้านซักแห้งคนละแห่ง
โอ้ เฮ้ย
คุณต้องห้ามอยู่ห่างจากเธอเกิน สอง เมตร จากนี้ไปคุณต้องชินกับระยะนี้ไว้